ละครสั้น เอฟ ซี เรื่อง ย่าจ๋า ตอน ฝากลูกไว้กับแม่ หลังจากที่ลูกชายได้แต่งงานออกไปแล้วหลายปี เขาก็ไม่กลับมาเยี่ยมบ้านอีกเลย วันนี้ยายนี รู้สึกคิดถึงลูกชายมากๆ ทำไมไม่กลับมาเยี่ยมแม่บ้างนะ เจ้าสมชาย
เฮ้ย ไม่ได้เจอแม่หลายปีเลย คิดถึง ไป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 ที่รัก เรากลับไปหาแม่กันดีกว่า ป่านนี้แม่คงรอฉันอยู่แน่ๆเลย
พี่ แล้วแม่เขาจะเลี้ยงลูกให้เราเหรอ ฮะ ไม่ได้เจอกันตั้งหลายปี โผล่มาอีกที ก็เอาลูกมาให้เลี้ยงเนี่ย ฮะพี่
เฮ้ย แม่เขาจะว่าอะไรได้ มีแต่เขาจะดีใจนั่นสิ ที่มีหลานตัวน้อยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้ ไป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  แม่ แม่ครับ ผมกลับมาแล้วครับ ดูสิ มีอะไรมาฝากแม่ด้วย เห็นหรือเปล่าแม่ นี่ไง หลานคนแรกของแม่เลยนะ ผมเอามาให้แม่เลี้ยง แม่จะได้ไม่เหงา อ่ะแม่เอาแม่
อะไรเนี่ยสมชาย หายไปตั้งหลายปี กลับมา ก็มีหลานมาฝากแม่ แล้วนี่ ไม่อยู่กินข้าวด้วยกันหรอกเหรอฮะ แม่คิดถึงแกจะตายอยู่แล้วนะ
เฮ้ย ไม่กินหรอกแม่ เอาเอาเอาหลานไปเลี้ยงก็แล้วกัน เดี๋ยวจะกลับมาหาบ่อยๆนะ
อย่าบอกนะ ว่าแกจะทิ้งไว้ให้ฉันเลย ทำอย่างนั้นได้ยังไง ดูเหมือนยังไม่หย่านมเลยใช่ไหมน่ะฮะ เฮ้ย
โห มาก็บ่นแบบนี้ไง ถึงไม่อยากมา เลี้ยงเลี้ยงไปเถอะหน้า หลานแค่คนเดียว เลี้ยงไม่ได้ ฉันจะได้ไปให้คนอื่นเลี้ยง จะเลี้ยงหรือไม่เลี้ยงฮะแม่
พูดซะแบบนี้ แม่ก็ต้องเลี้ยงนะสิ แล้วเสื้อผ้าล่ะ ไม่มีเหรอ
มีที่บ้านไม่กี่ตัว เก่าหมดแล้ว ก็เลยโยนทิ้งไปหมดน่ะ ฝากแม่ซื้อใหม่ให้ด้วยก็แล้วกันนะ ไม่ต้องซื้อเยอะหรอก เด็ก เดี๋ยวโตเร็ว ฉันไปแล้วนะแม่ ไปสิที่รัก เร็วๆ เดี๋ยวแม่เปลี่ยนใจไม่เลี้ยงให้นะ ไป แล้วอย่ามาขยันท้องอีกล่ะ เข้าใจไหม เฮ้ย คนเดียวยังไม่มีปัญญาเลี้ยงเลย อย่าท้องอีกนะ
ช้าไปแล้วพี่ ตอนนี้ฉันท้องได้สามเดือนแล้ว
อะไรของเธอเนี่ย นี่ยายหนึ่ง ไม่ต้องตามพ่อมานะ อยู่กับย่าเขาเนี่ยแหละดีที่สุดแล้ว ไปแล้วนะ ไม่ต้องมาร้อง
ไม่ต้องไปสนใจคนใจดำหรอกนะหลานย่า ไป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 กินข้าวกันดีกว่า
ถามจริงๆ เธอท้องอีกเหรอเนี่ยฮะ ฉันบอกแล้วไงว่าให้กินยาคุม ทำไมเธอไม่กินฮะ อีกอย่างหนึ่ง หลังจากท้องนี้ เธอไปทำหมันด้วยเข้าใจไหม
ไม่เอา ฉันไม่ทำ พี่นั่นแหละไปทำ ฉันกลัวเจ็บ เขาบอกว่าทำหมันแล้วมันอ้วน ฉันไม่อยากอ้วน พี่นั่นแหละเป็นผู้ชาย ไปทำเลย
ฉันไม่ทำ
ฉันก็ไม่ทำเหมือนกัน ว่าไงจ๊ะยายหนึ่ง หลานย่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ย่าจะพาไปซื้อเสื้อผ้าสวยๆนะจ๊ะ ไปไปไปเข้าบ้านก่อนดีกว่า ดูซิไหน วันนี้ ย่าจะทำอะไรอร่อยๆให้กินนะ อืม ก่อนอื่น เดี๋ยวหนู ไปดูทีวีก่อนก็แล้วกันนะ ห้ามดื้อนะจ๊ะ เป็นเด็กดีนะ หนึ่งหลานย่า ทำไมหลานย่า น่ารักอย่างนี้นั่นเนี่ย รอก่อนนะจ๊ะ ย่าจะไปทำอะไรอร่อยๆให้กิน ยายนี พอได้อยู่กับหลาน แกก็รักหลานมาก ทำกับข้าว เลี้ยงดูอย่างดี น่ารักจริงๆเลยนะเนี่ย ยายหนึ่งหลานย่า เฮ้ย ย่าก็ไม่อยากให้โตเลยจริงๆนะเนี่ย เหมือนตุ๊กตาเลย เลี้ยงง่ายสุดๆไปเลย กินเยอะๆนะ หนูหนึ่ง ย่ามีให้กินอีกเยอะเลย กินเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปอาบน้ำ นอนกันนะจ๊ะ เข้าใจไหม เดี๋ยวย่า จะเล่านิทานให้หนูหนึ่งฟังด้วยนะลูกนะ หนูอยากฟังเรื่องอะไร ย่าจะเล่าให้ฟังให้หมดเลย จริงสิ หนูกี่ขวบแล้วเนี่ย ทำไมยังไม่พูดอีกนะ ไม่เป็นไร ย่าเลี้ยงได้ มา เดี๋ยวย่าจะเล่านิทานให้ฟังนะ อ้าว ยังไม่ทันเล่าเลย หลับแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ย ดีจริงๆ สองย่าหลาน อยู่กัน อย่างมีความสุข จนเวลาล่วงเลยมาปีกว่าแล้ว พี่จริงเหรอ จะเอายายสอง มาให้ แม่พี่เลี้ยงน่ะ แม่พี่จะไม่ว่าจริงๆเหรอฮะ นี่เราก็หายไปเป็นปี ไม่เคยมาเยี่ยมแกเลยสักครั้งเลยนะ เงินก็ไม่เคยส่ง จะได้เหรอพี่
ได้สิ ทำไมแม่เขาจะไม่เลี้ยง หลานทั้งคน หรือแกจะไปทิ้งวัดล่ะ เฮ้ย อย่าคิดมากเลยนะ เธอเนี่ย ก็ขยันท้องจริงๆเลยนะฮะ
แหมว่าแต่ฉันขยัน พี่ก็ขยันใช่ย่อยนะฮึ
เฮ้ย พูดมาก ปากดีนะเธอเนี่ย แม่ครับ ผมมาแล้วครับ แม่ หันมา นี่เซอร์ไพรส์ เห็นไหมอะไรครับแม่ ยายสอง หลานสาวอีกคนของแม่ครับ น่ารักจิ้มลิ้ม เหมือนยายหนึ่งเลยใช่ไหมครับแม่ อ่ะแม่ ฝากเลี้ยงด้วยอีกคนนึงนะครับ
อีกแล้วเหรอสมชาย ยายหนึ่ง ยังไม่ทันจะโตดี แกมีลูกอีกแล้วเหรอเนี่ยฮะ ขยันจริงๆเลยนะ หัดขยันมาดูแลลูก เหมือนขยันที่มีลูกบ้างสิ
มาก็บ่นแบบนี้ไง เลยไม่อยากจะมา แม่จะเอาหรือเปล่าล่ะ ถ้าไม่เอา จะไปทิ้งขยะ ถังขยะน่ะ รู้จักปะฮะ
แกนี่ เป็นพ่อภาษาอะไร พูดแบบนี้กับลูก ลูกมันจะเสียใจ เข้าใจไหม
โหแม่ ยังฟังไม่รู้เรื่องหรอก ไม่รู้หรอกพ่อแม่พูดอะไรกันน่ะ ดูสิทำตาปิบๆน่ะ ไปดีกว่า ไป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  ไปก่อนนะแม่ เฮ้ย นี่ ฉันถามอีกทีนึงนะ ท้องนี้ท้องสุดท้ายแล้วนะ เข้าใจหรือเปล่า
ไม่รู้หรอก ใครจะไปรู้ได้ยังไงลูกจะมา เออ หรือพี่รู้ล่ะ ฮะ
เฮ้ย ไม่ต้องทำงงทำงานอะไรกันแล้วมั้ง ลูกเต็มบ้านไปหมดแล้วเนี่ย ไปไปไป ไปกินชาบูกันดีกว่า ฉันอยากกินชาบู
ไม่เอา ฉันอยากจะกินพิซซ่า ไปกินพิซซ่า หนึ่งจ๊ะ ตามย่ามาเร็ว เอาน้องเข้านอน มาเร็วๆมาลูกมา เดี๋ยวหนูก็ต้องนอนด้วยนะ โอ้โห เล่านิทาน ยังไม่ทันจบเลยนะเนี่ย หลับแล้วเหรอ หลานย่า น่ารักจริงๆฮึว่าแต่สมชายเถอะ จะเอาคนที่สาม มาให้ฉันเลี้ยงอีกหรือเปล่านะ โอเคค่ะ จบกันแล้วนะคะสำหรับละครสั้นเรื่องนี้ จริงๆแล้วพี่ปอก็อยากจะทำเป็นแบบตอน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 ต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ ถ้ายังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ เป็นแนวแบบว่าไม่มีสิ้นสุดอะคิดได้ก็จะทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะ ถ้าใครอยากให้มีตอนต่อไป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 อีกเยอะๆๆๆๆๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้พี่ปอด้วยนะคะ ไปละค่ะ อย่าลืมนะ